ไอ้ที่มาของ Neuro MindfulAthlete นะครับเป็นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าที่มาของมันเนี่ยมันเป็นเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมยกจบออกมาแล้วก็เริ่มทำงานด้านการให้คำปรึกษาจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคอื่นๆ imagery บ้าง self talk บ้าง breathing control บ้างอะไรเงี้ยใช้ไปเรื่อยนะครับ จริงใจผมอะพอไปทำ postdoc กลับมาจากโปรตุเกสแล้วเนี่ยผมก็ใช้เทคนิคหลักๆคือใช้ imagery ศึกษา imagery ค่อนข้างเยอะนะครับที่จะเกิดขึ้นแต่พอมีประมาณปี 2018 นะครับที่ ผมไปร่วมงานประชุมกับของ Asian Kinesiology นะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วพอดีช่วงนั้นเนี่ยผม ไปแล้วต้อง พอดีต้องติดรถอาจารย์พิชิตเมืองนาโปไปนะครับซึ่งท่านอาจารย์พิชิตก็ได้คุยกันเรื่องนี้ครับว่าเขาใช้ฝึกสติฝึกสมาธิพวกนี้ครับ ใช้แล้วได้ผลดีใช้แล้วก็มีการฝึกมีการเทรนอะไรเงี้ยฮะ ผมก็ได้ฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจนะประมาณนั้นนะก็คุยกับอาจารย์จนกระทั่งอาจารย์เขาก็เล่าให้ฟังว่าทำอะไรบ้างนะฮะ แต่ทีเนี้ย ผมก็ยัง มันมีมุมคิดมุมหนึ่งครับก็เลยในปี 2018 เนี่ยจริงๆเป็นจุดเริ่มต้นที่จริงจังของมัน กับการฝึก mindfulness นะครับซึ่งพอหลังจากนั้นเองเนี่ยผมก็กลับมาแล้วก็เริ่ม ปฏิบัติมากขึ้นโดยเฉพาะผมนั่งสมาธิผมฝึกสตินะครับแล้วในช่วงนั้นเองเนี่ยพอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ค้นพบว่าจริงๆมันมี ไอเดียมีประเด็นที่น่าสนใจเนาะก็เริ่มมาฝึกนักกีฬาเริ่มต้นด้วยก็เรียกว่าช่วงนั้นเราก็ลองผิดลองถูกครับนะแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย mindfulness ที่ผมศึกษานะครับผมบอกอย่างนี้ครับว่า จากตัวท่านคาบาซินเองเนี่ยโตมาถึงจอร์จมอมฟอร์ดนะครับที่เอามาใช้ใน mindfulness ทางการกีฬาแล้วเนี่ยผมพบว่า เขาเอาจริงๆคาบาซินเนี่ยไปศึกษาที่อินเดียนะครับศึกษาที่อินเดียแล้วก็เอา mindfulness เนี่ยจากอินเดียมาแต่สิ่งที่คาบาซินเนี่ยไม่ได้เอามานะครับไม่ได้เอาภาษาบาลีมาครับเพราะว่าภาษาบาลีเนี่ยบางทีมันทำไม่ได้ในเชิงวัฒนธรรมเชิงภาษาคาบาซินก็จึงเอาแต่แก่นของ mindfulness ออกมาจริงๆก็คือเรื่องของการให้อยู่กับปัจจุบัน ให้ปล่อยวางสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดทุกข์และก็ให้กลับมาโฟกัสยังสิ่งที่ต้องทำซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการ รู้ทุกข์และดับทุกข์ยอมรับมันและอยู่กับมันให้ได้นั่นแหละครับคือหลักการที่สำคัญเลย หลังจากนั้นพอศึกษาแล้วก็เริ่มค้นคว้าเรื่อยศึกษาเรื่อยเอามาใช้ลองผิดลองถูกใช้แล้วก็ศึกษาอ่านงานวิจัยเรื่อยจนนำมาสู่การเขียนตำรานะครับที่เขียนหนังสือนะครับในบทหนึ่งในบทที่8นะครับของจิตวิทยาการกีฬาจากทฤษฎีสู่การนำไปใช้นะครับที่เขียนมาปุ๊บก็เอาเรื่อง mindfulness เนี่ยมาอธิบายมากขึ้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ย mindfulness เนี่ยไม่มี ทฤษฎี นะครับ เพราะมันเป็นหลักปฏิบัติทฤษฎีพอไม่มีทฤษฎีปุ๊บเนี่ยมันจึงเป็นความยากที่จะอธิบายเราอธิบายได้แต่มุมปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติแล้วเอามาใช้จากนั้นเองเนี่ยในช่วงที่เขียนหนังสือช่วงนั้นประมาณสักถอยไปอีกสักประมาณสัก3ปีนะครับ ผมก็เริ่มรู้จักกับเครื่อง Focus Band นะครับ Focus Band เนี่ยก็เป็นเครื่องที่เป็น headband ครับที่ทุกคนถ้าตามผมอยู่จะเห็นว่า มันจะมีเครื่อง เขาเรียกว่าคาดศีรษะนะครับ แล้วก็วัดไอ้หลักการของคลื่นสมอง แล้วก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับที่ลิงก์กับ Focus Band แล้วก็ทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่า จริงๆ แล้วคนเรามีคลื่นสมองที่เกิดขึ้นนะครับ มีตัวระบบประสาทต่างๆที่เกิดขึ้น และนอกจากนั้นเองเนี่ย มันก็เป็นความ จังหวะพอเหมาะพอเจาะนะครับ ที่ผมก็เข้าฟัง การบรรยายของ professor ยูไกชางบ่อยๆเลยครับ ที่เราทัวร์แล้วเจอกันฟังบ่อยๆ เรื่องของ cognitive function บ้างอะไรบ้างจนกระทั่งนำไปสู่กระบวนการคิดจริง ๆ ที่มันตกตะกอนตกผลึกเลยว่า เราฝึกสติเราใช้เครื่องไม Focus Band นะครับ เพื่อสอน mindful และทำให้คนเราคุมลมหายใจให้มีสติติดนิ่งอยู่กับปัจจุบันปล่อยวางสิ่งต่างๆ แล้วกลับมาโฟกัสในสิ่งที่ต้องการ นั่นแหละครับคือสิ่งที่อธิบายได้ ในมุมของมันคือเมื่อเวลาเราหายใจเริ่มที่จะมีสตินะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับกระบวนการด้านสมองคือมันจะไปกระทบต่อ frontal lobe นะครับ amygdala แล้วก็ฮิปโปแคมปัสจากนั้นมันจะ control เรื่องของอารมณ์ไม่ให้เตลิดไม่ให้ฟุ้งครับ และให้อยู่ใน center keep อยู่กับสิ่งที่ต้องทำในปัจจุบัน โดยไม่เอาอดีตมาวางมาช่วยมาคิด หรือไม่จำไปในอนาคต ซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้น จากนั้นเองนะครับ กระบวนการผลิตที่เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของสมองออกมา มันก็จึงเป็นนอกจาก เป็นในเรื่องของสารสื่อประสาทแล้วเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับ เรื่องของคลื่นสมองคือ brain wave นะครับ brain wave เนี่ยมันจะออกมาในรูปของ ที่เป็นเบต้าและ เดลต้านะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งทำให้นักกีฬาสงบนิ่ง และก็อยู่ในโซน และก็อยู่ในลักษณะของ flow state ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่มันลิงก์กัน ซึ่งพอกระบวนการผมได้ศึกษาได้ฟังตกตะกอนปุ๊บก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มที่จะ เรียกว่าออกแนวปฏิบัติของผมเองที่เอามาใช้เพื่อตอบสนองเพื่อตอบโจทย์กับนักกีฬาที่ผม train อยู่ ซึ่งผมพบว่าพอเอาไปใช้แล้วเนี่ยมันให้อิทธิฤทธิ์ได้แรงมากและเร็วมาก เพราะนักกีฬาจะรู้ว่า เจออะไร นักกีฬาจะรู้ทันความคิดหยุดความคิดได้รู้สึกตัวได้ ปล่อยวางสิ่งที่มันแย่ๆได้นะครับ หรือกำลังตลกกระโดดโลดเต้น ก็สามารถดึงตัวเองกลับมาอยู่ในโซนตรงนั้นได้นะครับ แล้วนักกีฬาก็ สามารถที่จะเรียกว่าดึงตัวเองกลับมาในสิ่งที่ต้องทำได้นั่นนะครับ คือสิ่งที่ผมเจอเนี่ยแหละครับ คือที่มาของ Neuro MindfulAthlete แบบฉบับที่หนูสปอร์ตไซโคใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเราใช้เทคนิค Mindful Breathing Control การหายใจเอาเข้าไป และจากนั้นก็เอาเครื่องมาวัด test ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และให้ติดนิ่งอยู่กับมันมากขึ้นนี่ครับ ที่เอามาฝากกันครับกับ หนูสปอร์ตไซโคครับผม สวัสดีครับ